นี่
ว้ายตำรวจมาแล้ว
welcome แล้ว welcome แล้ว
ตำรวจมา
แม่จับหนูแข็งอย่างไร
ทำไปเข้าไป เยี่ยมชมโคกคำม่วงนะครับ
แม่แม่ขอดูนะ
คอยดูนะลูก
ครั้งแรกครับที่เคยเข้ามา
แม่ ขอดูนะแม่ขาแม่แม่ขาขอดูนะ
ค่ะ
ต้องจอดรถไหน
คุณตำรวจตามไปเลยค่ะ
ดูดูดูมองเขาทั่วมองเขา
ตามคุณตำรวจไปเลยค่ะ
ตัวไหนไม่ทันท้ายเขาฉันนี้
ใช่ค่ะทางขวาค่ะ ตำรวจจะพาไปนะคะลูก
แม่อยู่ไหนอ่ะไม่เห็นจับเลย
อืม เดี๋ยวตำรวจพาไปดูค่ะ
โอ้ยมีสุสานด้วย
โอ้
แม่มีสุสานกบด้วยอ่ะ
ว้าวมีไดโนเสาร์ด้วยนี่ไง โอ้
สวยไหม
สวยมากโอ้มีสวนไดโนเสาร์ด้วย
มันขยับไม่ได้อ่ะ
ค่ะ เดี๋ยวค่อยมาถ่ายรูปกับไดโนเสาร์
มีมีกาแฟไหมเนี่ยแต่ว่าเขาว่ามีกาแฟด้วยนะ
แม่แม่
แม่ถ่ายดีๆหน่อยแม่
แม่ขอคนดูนะคนดูในมือเราเข้าไป
ค่ะค่ะค่ะ
ตรงหนูหนูตรงนี้ใช่ไหม
อ๋อ
ใช่ค่ะ
สาตรงนี้ใช่ไหมอยู่ตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แต่ว่าโยนนะครับไปไหน
ขึ้นไปได้ไหม
ใช่
มีอยู่บ่เก็บหมดแล้ววิดีโอ
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ โอเคครับ วันนี้เรามาที่โคกหนองนา เรือนจำชั่วคราวกาฬสินธุ์นะครับ ก็จะมีการสาธิตนะครับเศรษฐเกษตรทฤษฎีใหม่นะครับ ตอนนี้กำลังปลูกข้าวครับ เดี๋ยวรอคุณพ่อด้วยนะ ตอนนี้หนูกำลังทำอะไรลูก
ฟังไปไปที่ก่อนค่ะ
จระเข้กัดนะคะทุกคน
โอเค ระวังจระเข้กัดด้วยนะโอเคว่ามีจระเข้ด้วยใช่ไหมลูก โอเค มาแล้วมาแล้วสวย
เอามาอยู่ตามถนนจ้าอยู่ทางงามกว่า
วันนี้ สวัสดีคุณตำรวจแล้วนะนี่แหละ
นี่คุณตำรวจ
ใครไม่ทำการบ้านก็จะโดน
ย้อนหยาดหยาดตำรวจ นี่แหละตำรวจอุ้มหนูนะเนี่ยลูก
โอ้โห
เด็กคนอายอีกแล้ว อย่าดื้อกับตำรวจนะ
อ๋อเนี่ยที่ที่เซตเป็นกาแฟมั้งครับ
แมนแมนครับ เป็นสลาแปดเหลี่ยม
อ๋อ โอ้สวยมากเลยครับ นี่โคกหนองนามือ
สวยมาก สวยไหมลูกหนูชอบไหมคะชอบค่ะ
เดี๋ยวว่าหนูได้ไหม
อืมยังไงลูกตรงไหน
น้ำมันมาแห้งโพด ตรงนี้มันก็เลยขาด
แต่ว่าหนูไม่ได้
นึ่งมาได้เลย
ขาดตั้งไหน
นะแม่
มันคันแพร่ขาด
อืม
น้ำมันมันเป็นจุดรับน้ำข้างล่าง
อืม
น้ำสิไหลลงมาจากจุดมาเลย
อืมเอาอันคนงานนี่
สิเปิดศูนย์เรียนรู้
อืม
โอ้คืออยู่ไงได้หน่อยไม่ยางห้างไกลอีกเนาะ
เนี่ย
เนาะ
เออ อันนี้ถ่ายวีโอมา
โอ้ยมีบักบวบพร้อม
มันจะเป็นสวนนี่คือคอนเซปต์ของเขาไงเอ่อ
อืม อืม ว้าวปาดมาตัวใหญ่ค่ะแท้ใหญ่มากเอาไปเห็น
ว่าออกไปแล้วก็คือเรา
เอา
หายเบี้ยว
ครับหาเนี่ยระวังมดนะลูกคันเขาเขียวเขากินแล้ว
อืม
ตัด
เดี๋ยวสิมาอีกเดี๋ยวสิมาอีกกำลังปลูกเนาะมันกำลังสิปลูก
เที่ยงกันมันง่าย
แม่หนูเดินเองหนู
ซุ่มรายการเขาก็สิมาทายเดี๋ยวทีนี้
อืม เราก็ใช้นกกระจอกเทศ
อืม
กล้าแบบบาดไส้น้ำมาละน้ำละ
หนูไหวไหมลูก
แต่ว่าหมองนี่มันคืองามเนาะมันเป็นตมบ่
ไม่ไหวค่ะหนูแข็งแรงอยู่ค่ะ เอาหมุนด้วยนะ
อ๋อ ไฮโซมากมีองุ่นองุ่นใช่ไหมมันจะวิ่งตามพ่อสิพ่อไปเก็บไปถ่ายหนูแล้วนะ
อย่าลืมโปรโมทให้พ่อด้วยนะลูก คันน้ำมันเต็มได้อยู่ตลอดมันสิมันสิงามนั่นแหละจะว่าพันสิสูบน้ำมาจากอ่างห้วยแกงเข้ามาลงสี
ไม่รู้เลยนะว่ามันมีอะไรเยอะขนาดนี้ทั้งเลย
อืม
ครั้งแรกเลย
ผักเหรอแม่
ค่ะค่ะลูก
ข้าวผัด
ปุ๋ยลูก นี่
มันดำใช่ไหมลูกมันก็เลยเป็นไฟใช่ไหม
อ่า
วายกับมัวใช่ไหม
ควายกับงัวนะเนี่ยอุ้ยไปดูตัวเล็กๆกันน่ารักมากเลยว้าวกระต่ายเยอะแยะไปหมดเลย
กระต่ายภาษาอังกฤษว่าไงนะลูก
ลูกเลย
แล้วอะไรนะ
มันวิ่งอยู่อะไม่ไม่รู้
อืม
นี่ยังนี่ล่ะ ก็เอาให้
เตี้ยวเหรอแม่
ฮะ
เตี้ยว
ใช่ น่ารักไหมลูก
แม่เล็ก
ตัวเท่าหนูเลยลูก
อืม
ไปเขาในคอกมั้ง
ขอดเองบ่นี่หรือว่าเอามาจากทางอื่น
ซื้อได้
โอ้
แปดพันอยู่ดิ
จะเจอไหมใช่ไหม แกะแกะหน่อยแกะแกะหน่อย
ร้องเพลงแหละแกะแผลหน่อย แกะแผลหน่อย
ไม่ให้ไม่เยอะ
นู่นนู่นนู่นขึ้นไปดูลูก โอ้โหเยอะมาก
ยามกลางเว้นเขาสิปล่อย
อืม
ปล่อยมันยาง
ก็ได้ปลูกอย่าง
แม่สามารถมันเดินเข้าไปได้ไหมอ่ะ
หึ หญ้าปลูกอยู่ข้างหลัง
โอ้
แม่ผมจับมันได้อ่ะ
ไม่ได้ สวัสดี สวัสดีเจ้าแพ้
บอกว่า
เขาเอามันเลี้ยงใส่ดินขี่ออกมาปุ๊บ
เอาดินไปใส่
แม่คะ
หนูดูนะ
แม่ แม่คะมันมีแกะด้วยอ่ะ
ใช่ใช่ใช่มันแพ้อันนี้เรียกว่าแพ้
ใช่อะไรอย่างมันก็จะเป็น
วางอยู่ฝั่งนี้ลูก
ไม่ได้มันเป็น.